การนมัสการองค์หลวงตาครับ ครั้งที่แล้วหลวงตาให้บอกว่าให้เดินเข้าไปในป่าข้างในแล้วก็ ให้ไปหาไอ้ตัวที่หลวงตาบอกให้หาผมก็คิดว่าผมน่าจะเจอแล้วแล้วก็หลังจากที่กลับบ้านไปมันก็ พูดบ่นอยู่ตลอดครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งผมสอบไปภาคแล้วก็ช่วงนั้นนี่อารมณ์แรงมากเลยครับผมก็เพิ่งรู้ตัวเองว่า ตัวเองนี่แบบเหมือนแบบมีอาการคล้ายๆคนติดว่างเยอะมากๆ แบบว่าพอมีอะไรมากระทบนิดหน่อยก็ผลักไสดิ้นหนีตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับหลวงตา ครับขอโอกาสหลวงตาครับ
รู้ตัวก็ดีแล้วหลวงตาบอกมาตั้งหลายครั้งนะ เราไม่เชื่อ
ครับ
บอกมาเป็นปีๆถ้าเราติดว่างอ่ะมันจะทำให้กลายเป็นโรคจิตโรคประสาท แล้วมันจะแก้ยาก
ครับ
แต่เราก็ไม่เชื่อเป็นปีๆมาเลยเรากับแม่เนี่ย ตอนเนี้ย มันก็พากันไปติดว่าง นิพพานว่าง ไปเรียนนิพพานว่าง แล้วมันก็เลยพากันเสียหาย เราก็เตือนว่าอยู่เป็นปีๆหลายปีนะ 2-3 ปี ไม่เชื่อ นี่เพิ่งจะมาเห็นเมื่อ เร็วๆนี้เองเนาะเมื่อคราวที่แล้วนี่เองล่าสุดนี่
หลังจากกลับไปก็เจอเหตุที่ทำให้เห็นมันตรงๆชัดๆเลยครับ
เนี่ยอันตรายมากเลย มันหนีอะหนีความจริง เตือนแล้วก็ไม่เชื่อแล้วหลายคนก็สุดท้ายก็นอยหลวงตาแล้วหนีไปไม่มาก็มี แล้วกลับกลายเป็นวิปลาสไปก็หลายคน สามารถเข้านิพพานว่างได้ในใจนึกจะเข้าจะออกได้ด้วยใจนึกหรือจะเข้าว่างเมื่อไหร่ก็นิพพานว่างได้ใจนึกนิพพานมีเข้ามีออกด้วยสมัยเนี้ยแล้วเละเทะไปหมดนะ เอารู้ตัวแล้วก็ดีแล้ว เห็นไอ้บ้า พูดอยู่ไม่หยุดในใจเรา ให้ไปเดินอยู่ในป่า บอกว่าไม่เคยเห็นเลยว่างตลอดไม่เคยเห็นในใจเรามีไอ้บ้าไอ้บ้าอยู่ พูดอยู่คนเดียวตลอดก็ไม่เห็นว่างอย่างเดียว ให้ไปเดินในป่ามันจะได้เห็นว่าไปหาไอ้บ้าคนบ้าอยู่ในป่ามีอยู่คนให้เข้าไปเดินไปคนเดียวในป่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปเจอไปหาไอ้บ้า ไอ้บ้าลีบ้าพูดอยู่คนเดียวในป่าไปหาเถอะมันมีอยู่ แล้วท้ายก็เจอเนาะ
ครับพบแล้วครับ
ว่าไอ้บ้าไอ้บ้านคือใคร
คือตัวเราที่พูดบ่นนะครับ
เราเองนั่นแหละ เราไม่รู้จักตัวเรา เราเอาตัวเราไปรู้จักแต่ความว่าง แต่เราไม่รู้จักตัวเรามันเลยวิปลาสเนาะ
ครับ
ดีแล้วแก้ได้ก็ แก้ได้แต่แก้ยังไม่หมดนะเนี่ย ก็ยังมีแอบยึดอยู่ลึกๆแอบติดอยู่
พุทโธอย่างเดียวเลยไหมครับหลวงตา
ต้องเกตเห็นไอ้บ้าอีบ้าอย่างเดียวเลยละละให้ได้ไอ้บ้าพูดไม่หยุดเลย เพียงแต่ว่าอย่าไปยึดถือเขาอย่าไปว่าคนบ้าอย่าไปถือสาคนบ้าอย่าไปว่าคนเมา
ครับ
เห็นมันแล้วก็ อย่าไปยึดว่ามันเป็นตัวเราแต่เห็นว่ามันเป็นเหมือนคนบ้าคนหนึ่งคนเมาคนหนึ่งอย่าไปถือสาคนบ้าอย่าไปว่าคนเมา
ครับ
ปล่อยให้บ้าไปแล้วก็อย่าไปถือสาเขาก็จะพ้นทุกข์ไป
สาธุครับหลวงตา
อย่าหนีเข้าไปสู่ความว่างอีก
ครับ
มันยังไม่เห็นตัวไหน ตัวไหนที่มันดิ้นรนไม่หยุดหาหนทางหา หนทางจะทำยังไงหาทางให้เราไม่ติดไปกับไอ้บ้าอีบ้า ยังมีตัวหาหนทางดิ้นรนอยู่ไม่เห็นตัวเองเนี่ยยังไม่เห็นตัวเอง
ครับ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นครับไม่เห็นที่หลวงตาบอก
เนี่ยตรงเนี้ยนะไม่เห็นตัวเองเลยอันตราย มันไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย ไอ้ตัวเองที่ดิ้นรนที่ค้นหาที่พยายามดิ้นรน ที่ว่าจะไม่ให้ติดนู่นติดนี่จะให้มันว่างจะให้เบาให้มันสบายไม่เห็นตัวเอง
มันก็คือตัวเดียวกันกับอีบาครับ
ก็เดียวกันแหละแต่มันเป็นตัวใหม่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 ซ้อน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 จนกว่าชีวิตจะหาไม่ มันจะมีอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่เรากลับเอาตัวเราคงที่แล้วไปดูไอ้ตัวบ้าเราเจอแล้วเราเจอไอ้ตัวไอ้บ้าไอ้บ้าพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวพูดไม่หยุดอ้าวแต่ปรากฏว่า ไอ้ตัวหลังนั้นมันกลายเป็นตัวตั้งคาเดเลยแต่มันไปดูไอ้ตัวบ้าข้างหน้าแต่ไอ้จริงไอ้ตัวตั้งคาเดตัวหลังที่ไปเห็นนะมันก็เป็นตัวบ้าไอ้บ้าอยู่นั่นแหละไอ้บ้าไอ้บ้าอยู่นั่นแหละ เราไม่เห็นนะเดี๋ยว เอ้ยเว้ย
ตามหลักก็เข้าใจครับแต่พอปฏิบัติจริงมั่ว
จริงๆก็เห็นว่าเจ้ามั่วมันมั่วเว้ย ใครชี้ได้วะเนี่ย ถ้าไล่กันแบบนี้คนอื่นไม่ได้พูดเลย มันละเอียดนะทั้งแม่ทั้งลูกไม่เห็นนะ ต้องหาคนช่วยนะ คือถ้าเราอย่างเดียวมันจะเสียเวลา เพราะไอ้ตัวนี้ตัวสำคัญนะ โยมป้ากุลแนะนำหลานนี่ได้ไหมเนี่ยไอ้เรื่องไอ้ตัวในมันไม่เห็นตัวในตัวเองได้ไหม แนะนำเทคนิคได้ไหม พอได้ไหม โยมป้ากุลมานั่งหน้านี่ แม่กับลูกเนี่ย เพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันคนอื่นๆด้วยนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ เดี๋ยวให้โยมป้ากุลช่วย มันก็คือผู้รู้เนี่ยพอผู้รู้ข้ามผู้รู้ได้มันก็จะพ้นทุกข์ได้ อันนี้เขาเอาตัวเองไปรู้ เอาตัวเองไปรู้มันก็เลยเอาตัวเองตั้งคาเลยตั้งคารู้ มันก็เลยแช่เลย แล้วไปหมายหนึ่งเอาตัวเองไปตั้งคารู้สองไปหมายว่างอีกหมายนิพพานว่าง มันก็เลยติดสองเด้ง ติดสองเด้งคือติดนิพพานว่าง เลยไปติดอารมณ์ว่างนิพพานไม่ใช่ความว่าง เนี่ย ติดกันเป็นแถวเป็นแนวนั่งไอ้เนี่ยต้องไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะเนี่ย เดี๋ยว มัน ไปติดนิพพานว่าง มันนิพพานนี่เพลินไม่ได้ว่างอะไรแล้วมันต้องคือไม่มีใครไปเสวยอะไรมันก็ไม่มีใครทุกข์เนี่ยคือนิพพานนิพพานคือ สิ้นผู้เสวย สิ้นผู้เสวยก็เพราะว่ามันเอาไอ้บ้าอีบ้าที่เราเนี่ยเอาตัวเราไปตั้งรู้เนี่ยมันเป็นเสวยแต่เราเห็นในตัวเราที่ตั้งรู้ซะแล้วมันก็ไม่มีตัวไปเสวยไง เนี่ยมันก็แค่นั้นแหละเทคนิคมันอ่ะ
ถ้าเห็นมันก็เห็นมันก็มีตัวใหม่เกิดขึ้นซ้อนตลอดเวลา
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ตัวเห็นซ้อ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 นเนี่ยมันจะเป็นไอ้ตัว สังขารเกิดดับหมดเลย ถ้าอย่างเงี้ยตอนเราเห็นในตัวที่ไปซ้อนไปรู้ไปรู้ไปรู้มันเป็นสังขารเกิดดับหมดมันจะไม่มีไอ้ตัวรู้คาที่ตั้งคาแล้วไปคอยยึดไว้ไงไปรองรับไปยึดไว้
ครับ
และอย่างนึงเราไปหมายว่าพอเราจะเอานิพพานว่าง เข้าว่างตลอดเลยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีตัวเราตั้งแล้วก็หมายตรงความอารมณ์ว่างอันนิพพานไม่ใช่ความว่างอันนั้นนะมันเป็นอารมณ์ว่างนิพพานคือไม่มีใครไปยึดถืออะไรมันก็ไม่มีใครทุกข์ภาษาสมมติเรียกว่านิพพาน
ตามหลักมันก็เข้าใจครับแต่ว่า
เข้าใจไหมเนี่ย ฟังเข้าใจแต่เวลาปฏิบัติไม่รู้จะปฏิบัติยังไงเนาะเอากันภาคปฏิบัติลองที่ลองความสามารถฝีมือประกุลดิ
ใช่ครับ
นี่มาจากภูเก็ต เอาว่าไง
คือ เวลาเดินเนี่ยนะ ก็ เวลาเริ่มจะเดินเนี่ยก็ ลองทดลองดูว่า ถ้าเรารู้ว่าเราเดินเนี่ย กับรู้ ว่าเราเดิน มันต่างกันเปล่า เราเดิน กับรู้ ว่าเราเดิน
มันก็ต่างต้องมีตัวเราไปรู้กับรู้เฉยๆครับ
ค่ะเพราะถ้าเรารู้ว่าเราเดินเนี่ย จะมีความรู้สึกยังไง
มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนเดิน
แต่ว่าถ้ารู้ว่าเราเดิน
ก็มันก็แค่เราเดินเฉยๆไม่ได้มีตัวเราไปรู้ว่าเราเดินหรือเปล่าครับ
ก็ รู้ว่าเราเดิน
ครับ
มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละเอารู้ว่าเรากำลังเดินอยู่
ตามหลักมันก็เข้าใจแหละครับคุณป้าแต่ว่า
ก็ต้องไปเดินนะไงต้องไปปฏิบัติจริงๆอ่ะ
ครับ
เราเดินกับรู้ว่าเราเดิน มันจะต่างกัน
ครับ
แล้ว ก็จะเห็นตัวที่เราจะพยายามค้นหาอยู่
ครับ
แต่ต้องปฏิบัติไงฮะต้องไปเดินถึงจะรู้
ครับ ครับ
ครับครับครับเข้าใจไม่ใช่ปฏิบัติเป็นหรือเปล่าเอาให้มันเป็นจริงฟังแล้วไปปฏิบัติเป็นจริงๆ
ก็ พระคุณท่านบอกว่าให้ต้องลองไปเดินดูมันจะเห็นว่ามันมีตัวเราเริ่มไปเดินอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ตรงนี้มันละเอียดมากนะโอ้มันก็ยอมรับว่ายากจริงอ่ะ เพราะมันก็คือถ้าเราข้ามตรงนี้ได้มันข้ามทั้งหมดเลยข้ามโรค ภูมิแพ้โรคอะไรต่างๆที่เราเป็นด้วย
ครับ
เพราะว่าเราต้องแม่งลูกเป็นโรคภูมิแพ้อยู่เพราะว่ามันแช่ไง พอแช่ปุ๊บจะเป็นโรคภูมิแพ้ แช่มันมีตัวตั้งเอาตัวเราไปตั้งแล้วเป็นแช่อาการ แช่อาการว่าง เราเข้าใจว่านั่นมันคือนิพพาน พอมีตัวเราไปตั้งแช่อาการว่างก็ป่วยเลยตอนนี้เพราะว่าร่างกายจิตใจมันทำงานไม่ได้ทำงานไม่ได้ตามปกติ ก็มีอาการป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้ก็ มันจะ ท้องอืดลิ้นเป็นฝ้าขาวขอบตาเนี่ยคันแดง แล้วก็เบ้าตามันจะดำคล้ายๆหมีแพนด้า น้ำมูกไหลเป็นไซนัส เหมือนเป็นไซนัสปวดหัวข้างเดียวเป็นไมเกรนเนี่ย แล้วก็โรคบ้านหมุน โรคบ้านหมุนเนี่ยไปหาหมอหมอบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน อันนี้คือมันแช่อาการ แล้วก็เครียดง่าย สำคัญที่สุดเครียดง่ายใครกระทบไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อารมณ์แรง ที่สำคัญที่สุดคืออารมณ์แรงก้าวร้าว เนี่ย เราว่านิพพานว่างแต่ก้าวร้าว
มันก็เข้าใจครับว่าหลวงตาต้องการจะสื่อต้องการให้ทำอะไรแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพอไปทำจริงๆก็จะมั่วอีกหรือเปล่า
ก็นั่นแหละสิเพราะว่ามัน ดูแล้วแต่ละคนปฏิบัติไม่เป็นไว้ มันมั่วมันก็ไปทำก็มันตั้งตัวเองไว้ไปยึด ตอนนี้ก็ ว่าคุณเราใจเย็นๆหน่อยสิ <laughs> เราบอกหลานในที่ภาคปฏิบัติยังไงปฏิบัติยังไงแล้วหลานที่จะเขาถึงจะเห็นได้ว่ามัน คือมันไม่มีตัวไปเห็นนะแต่มันมีสังขารที่เกิดเองไอ้ผู้รู้เนี่ยเป็นสังขารที่เกิดเองดับเอง
ก็อย่างที่พูดอะคือถ้าเราเป็นคนทำเนี่ยเรารู้เราคิดเรามีความสุขเรามีความทุกข์เนี่ยก็คือเราเอาตัวเราไปทำผลมันก็จะรู้สึกว่าหนักๆแต่ถ้ารู้ ว่าเรากำลังคิดหรือรู้ว่าเรากำลังเดินอยู่เนี่ย มันจะไม่มีตัวเราไปรองรับ
คือตามหลักมันก็เข้าใจมาตั้งนานแล้วครับ
ก็มันก็
ตามหลักก็เข้าใจมานานแล้ว
ต้องไป
ไอ้ภาคปฏิบัติจะเอาอย่างไรจะปฏิบัติไม่เป็นยังไง
นี่ไงฮะก็ต้องไปเดินจงกรมแล้วก็เฝ้าสังเกตดูใจตัวเองไง
ครับ
ว่า มัน พอทำไปทำไปเนี่ยมันจะแยกเลยอะ แยกระหว่างสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้มันจะแยกกันได้เลย ถ้าทำไปทำไปแล้วสังเกตดูอะ เนี่ยคือภาคปฏิบัติ
ก็คือไปลองเดินแล้วมันจะเห็นเองว่ามันแยกของมันเองป่ะครับ
ก็ต้องทำหลายๆครั้งอะเราถึงจะเห็น
ครับ
ว่ามันจะแยกออกจากกันเลยว่าผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยเพราะเราจะไม่ติดแช่เลย เราจะมีสติอยู่กับไอ้ ที่ทำอยู่ว่าอ๋อรู้ว่าเรากำลังเดินอยู่เวลาเดินจงกรมเนี่ยก็ให้รู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ รู้ว่าเรากำลังคิดอยู่เนี่ย ถ้าทำไปบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันจะแยกกันเลยอ่ะเราจะเห็นว่าอ๋อเรามีความคิดอย่างนี้แล้วเราจะไม่ไปแช่อยู่กับสิ่งนั้น เพราะมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเราเพียงแต่รู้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 อย่างเดียว ไม่ไป ตามไปแช่อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่ว่าเรารู้ว่าเราว่างเราไม่ได้คิดอะไรเราว่างอยู่เนี่ยเราก็รู้ว่าเราก็ว่างอยู่ เพราะเราก็จะไม่ไปแช่อยู่กับสิ่งนี้
มันก็เป็นไอ้บ้าเหมือนกันป่ะครับหลวงตา
เหมือนกันแหละเหมือนกันเลย
ทั้งตัวว่างทั้งตัวเห็นทั้งตัวอะไร
ก็คือไอ้บ้าเลย ไอ้ตัวบ้าตัวเห็นตัวรู้มันจะบ้าพูดอยู่คนเดียวตลอด
ก็เห็นแค่ตัวบ้า
แต่ของเราเนี่ยมันคือปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าไง คือตอนแรกอ่ะ ไอ้หนูเนี่ย ไม่เห็นเลยไอ้บ้าไอ้บ้าเห็นแต่ความว่างอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
ว่าเนี่ยว่างว่างอย่างเดียว มันก็เลยไม่เห็นอย่างอื่นเห็นแต่ว่างอย่างเดียวแต่ไม่ไอ้พูดที่ไปรู้ความว่างมันพูดไม่หยุดนะ หลวงตาพูดเท่าไหร่ก็ไม่เห็น เห็นแต่ความว่างไม่เคยพูดเลยแต่ไอ้พูดที่ไปรู้ความว่างมันพูดไม่หยุดคือตัวเราเนี่ยพูดไม่หยุดบ่นไม่หยุดอยู่คนเดียวแต่ไอ้ความว่างมันไม่พูดแต่ เราอะตัวเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอะเป็นผู้เราว่างเราว่างเราว่าง ไอ้ความว่างไม่พูดแต่ไอ้เราว่างอะเราพูดไม่หยุดเราว่างเราว่างจังเลยเราว่างแต่เราว่างเนี่ยกระทบไม่ได้เลย กระทบวีนแตกกระทบแล้ววีนแตก ของขึ้นสติแตกมีอารมณ์ก้าวร้าว แต่เราว่างมากเลยเราว่างแต่กระทบไม่ได้ กระทบแล้วหน่อยกระทบแล้ว อารมณ์ขึ้นอารมณ์กระทบแล้วสติแตกกระทบแล้ววีนแตกว่างมากเลยว่างนิพพานว่างแต่ละคนมาแต่สติแตกเป็นแบบนี้หมด ก็เลย ไม่เห็นตัวเองอ่ะมันเอาตัวเองไปเห็นความว่าง อย่างของหนูเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งเพราะอายุยังน้อย อายุยังน้อย มันก็พอจะแก้ได้ แล้วก็บวกไม่ดื้อไม่ดื้อมาก แต่ก็ดีแล้วเนี่ยแก้มาหลายปีเพิ่งจะ เมื่อคราวที่แล้วเองพวกว่าให้ไปเดินในป่าคนเดียวไปหาคนบ้าไปมันพูดไม่หยุดหรอกไม่มีออกว่างอ่ะ ไปดูเราบอกว่าว่างไม่หยุดแต่ถ้าเราไปเดินในป่านั้นมันมีอยู่เราเดินเข้าไปคนเดียวนะไปหาคนบ้าในป่ามันพูดไม่หยุดมันพูดก็มันอยู่คนเดียวในต้นไม้ก็ไม่พูด แสงแดดก็ไม่พูดน้ำก็ไม่พูดแผ่นดินก็ไม่พูดต้นไม้ก็ไม่พูดอากาศก็ไม่พูด แต่มันมีคนบ้าอยู่คนหนึ่งพูดอยู่ในป่าไปหาเฮ้อะ ไปหนูไปเข้าไปคนเดียวไปหาเลยมันจะมีคนบ้าอยู่คนหนึ่งพูดไม่หยุดไม่มีหรอกไอ้ของเราเป็นคนว่างแต่มันมีคนบ้าที่ไม่ว่างมันพูดไม่หยุดไปดูเฮ้อะบอกว่าเราว่างไม่เคยพูดไม่เคยพูดเราว่างตลอดเวลาแต่เข้าไปในป่าเนี่ย ต้นไม้มันก็ไม่พูด แผ่นดินมันก็ไม่พูดแสงแดดสายลมแสงแดดมันก็ไม่พูดน้ำในสระมันก็ไม่พูด อากาศมันก็ไม่พูดแต่มันมีคนบ้าอยู่คนหนึ่งพูดไปเฮ้อะเข้าไปในป่าแล้วจะเห็น ก็ดีแล้วโชคดีแล้วหนูบอกว่าคราวที่แล้วหลวงตาให้เข้าไปในป่าเลยเห็นคนบ้าพูดไม่หยุด และไอ้คนบ้าที่พูดไม่หยุดก็คือใคร คือ
ตัวเราเอง
ตัวเราเองเห็นไหมตัวเราเองเนี่ยแหละเราเลยบอกว่าตัวเราว่างตลอดมันเลยไม่ว่างหรอกไอ้ตัวเราบ้ามาหยุด นี่ก็คือถูกมาแล้วขั้นหนึ่ง ถูกมาแล้วขั้นหนึ่ง แต่ขั้นต่อไปคือ โอ้โหเรานี่ไม่เคยเห็นตัวเราในบ้าไม่หยุดพูดไม่หยุด พูดไม่หยุดพูดอยู่คนเดียวไม่หยุดในใจอ่ะ พูดไม่หยุดเลย แต่ปรากฏว่า มันไปเห็นชั้นเดียวคือ ไอ้ตัวผู้มาเห็นเราพูดไม่หยุดเนี่ยมันก็พูดไม่หยุดนี่สิมันจะเอาไอ้ตัวเราอ่ะไม่เห็นตัวเราที่ไปเห็นไอ้ตัวเราพูดไม่หยุดแต่ไอ้ผู้ที่เห็นตัวเราเนี่ยมันก็พูดไม่หยุดอีก คือตอนนี้เราเจอแล้ว เราไม่ได้ว่างจริง เราเนี่ยคนที่พูดไม่หยุดคนบ้าเหมือนคนบ้าพูดไม่หยุดอยู่คนเดียวเนี่ยคือตัวเราเราก็บอกตัวเรา แต่คนที่เห็นตัวเราพูดไม่หยุดเนี่ยมันก็พูดไม่หยุดซ้อนไปเรื่อยนะแล้วมันจะมีคนใหม่อ่ะไม่เห็นตัวเราพูดไม่หยุดอีก สมมติว่า ไอ้ตัวเราพูดไม่หยุดเนี่ยคือตัวที่หนึ่งเราเริ่มเห็นแล้ว เดี๋ยวไอ้ตัวที่สองมันก็ไม่เห็นตัวเราไอ้ตัวที่หนึ่งพูดไม่หยุดแต่ไอ้ตัวที่สองมันก็พูดไม่หยุด พอไอ้ตัวที่สองพูดไม่หยุดหลวงตาบอกไปหาไอ้ตัวที่สองมันก็พูดไม่หยุดลองดูสิ ที่เราบอกว่าเราไปเจอไอ้ตัวที่หนึ่งในป่ามันพูดไม่หยุด แล้วเราก็บอกว่าเจอแล้วเจอแล้วไอ้ตัวที่หนึ่งก็พูดไม่หยุด มันพูดไม่หยุดจริงๆไอ้ตัวเนี้ยแล้วเราก็พยายามจะไปทำให้ไอ้ตัวที่หนึ่งอ่ะมันหยุดพูด เราจะไปทำให้ตัวที่หนึ่งมันหยุดพูดใช่ไหม แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวที่จะพยายามไปทำให้ไอ้ตัวที่หนึ่งหยุดพูดอ่ะไอ้มันกลายเป็นตัวที่สองที่พูดไม่หยุดแล้วพยายามไม่หยุดแล้วมันหงุดหงิดโมโหไอ้ตัวที่หนึ่งพูดไม่หยุด แล้วมันอาจจะให้ตัวที่หนึ่งหยุดพูดแต่มันน่ะไม่หยุดพูดไอ้ตัวที่สองก็ไม่หยุดพูดไอ้ตัวที่สองคือใคร
ก็ตัวเราเหมือนเดิม
ตัวเราอีกอะแหละ พอคันมาหาหลวงตาหลวงตาก็บอกว่าไอ้ตัวที่สองมันก็พูดไม่หยุด สุดท้ายก็คือตัวเราตัวที่สอง ไปเห็นไอ้ตัวที่สองแต่จริงอ่ะไอ้ตัวเราตัวที่สามก็พูดไม่หยุดอีก ให้ไปเห็น ไม่เห็นเดี๋ยวเพียนไปเพียนมาอ๋อไอ้ตัวเราไอ้ตัวที่สามที่มารู้ไอ้ตัวที่สองก็พูดไม่หยุดเดี๋ยวไอ้ตัวที่สี่มารู้เรา ไอ้ตัวที่สามเป็นไง พูดไม่หยุดตกลงเราทุกตัวพูดไม่หยุด ไม่หยุดพูดได้หรอก อ้าวถ้าอย่างเนี้ยมันพูดจนตาย แล้วจะนิพพานตรงไหนก็คือ ก็เห็นว่าไอ้ตัวเที่ยง หรือสองเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นไอ้บ้าไอ้บ้าหรือคนบ้าคนเมา อย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมา อย่าเห็นว่าเป็นตัวเราแต่เห็นว่าเป็นคนบ้าคนเมาแล้วอย่าไปถือสามันอย่าไปถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมา ไอ้ตัวเราทุกตัวเนี่ยมันคือคนบ้าคนเมาอย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ก็ต้องโยนิโสไว้ในใจไหมครับว่าแบบมันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง หรือว่าก็แค่ตามรู้มันไป เหมือนที่เคยรู้มา
เดี๋ยว หลวงตาถามหน่อย อย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมา ให้เห็นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันพูดไม่หยุด จะเป็นตัวเราตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าจะเป็นตัวที่เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะมันคือคนบ้าคนเมา หนูเดินไปตามท้องถนนเนี่ยเราเห็นคนบ้าคนเมาเดินไปไปเป๋มาตามท้องถนนเนี่ย หนูต้องโยนิโสว่าเปล่าว่าไอ้คนบ้าคนเมานี่ไม่ใช่ตัวเรานะคนบ้าคนเมาไม่ใช่ตัวเราต้องโยนิโสไหม
ไม่ต้องครับ
ทำไมอ่ะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาบ้า
ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้คนบ้าคนเมาในตัวเรานี่ไม่ใช่ตัวเราแค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับ เข้าใจแล้วครับ
ปฏิบัติเป็นอย่างเนี้ย
น่าจะได้ต้องไปลอง่ดูก่อน
นาจะได้แล้วเอาแนวทางไปก่อนแนวทางไปก่อน
ครับ
แล้วเราทำได้นะจะไปสอนแม่ได้
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
เอาเราพูดชัดๆดิแม่เราจะได้เข้าใจทวนใหม่
ก็ที่ทั้งโยมปักคุณบอกแล้วก็หลวงตาบอกว่า คือ มันจะมีตัวเราตัวที่ซ้อนมาเรื่อยๆเห็นตัวเราที่พูดตัวแรกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็วิธีปฏิบัติคือต้องให้ลองไปเดินดู เดินซ้ำๆหลายๆครั้งมันก็จะเห็นว่าตัวเรา มันแยกออกจากสังขารที่เป็นตัวเราจริงๆที่มันพูดบ่นอยู่ตลอดเวลามันก็จะมีตัวเรามารู้ซ้อนรู้ซ้อนอีก ถ้าเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวสังขารมันก็จะแยกกับใจบริสุทธิ์ของมันเองครับ
เอาสาธุนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ถูกต้องแล้วแนวทางอ่ะ เข้าท่าเข้าท่าแล้วนี่ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้น เหลือแต่เป็นเวทคือเป็นจริง
ครับ
เป็นจริงคือ ใจมันแยกออกจากสังขารที่แท้จริง
ครับ
มันแยกของมันเองนะไม่ใช่เราเป็นคนแยก
ครับ
เข้าท่าเข้าท่า
หมดแล้วครับหลวงตาลองไปทำดูก่อนเดี๋ยวมาส่งการบ้านอีกครั้งครับ
โอเคดีละดีละ
ขอบคุณครับหลวงตา